รูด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 นะครับ มันแค่เป็น เนี่ยครับในรูมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนมันมีตะแกรง เนี่ยนะครับเห็นมันเดือดไหมบุ๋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 มเป็นฟองเงี้ยครับเหมือนมีควันขึ้นมาด้วยนะครับ สวัสดีครับมาดูสภาพแบตจักรยานไฟฟ้าอายุ2 ปีครึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาวัดแบตกันนะครับแบตมีอยู่1ลูก2ลูก3ลูก4ลูกนะครับลูกหนึ่ง มันจะประมาณกี่โวลต์ครับตอนนี้2 ปีครึ่งแล้วมันจะเหลือกี่โวลต์ครับ ดูขี้เกลือตรงนี้เต็มเลยนะครับ ขั้วบวก ขั้วลบ โอเค 12.3 บวก ลบ โอเค 12.3 รถยังวิ่งได้อยู่นะครับตอนนี้ ผมจะมาเช็คแบตแล้วก็จะดูภายในนะครับ มันน่าจะ12 โวลต์กว่าๆเท่าๆกันนะครับทีนี้เราจะมาดูแกะดูแบตภายในนะครับก่อนที่มันจะเสื่อมจะเสีย แล้วมันชาร์จไม่เข้าวิ่งไม่ไปนะครับ มาดูการต่อสายไฟก่อนนะครับแบตมันลูกละ12 โวลต์ใช่ไหม4ลูกมันต่ออนุกรมกันนะครับ12 1 12 12 2 24 12 3 6 12 4 48นะครับ4ลูกเนี่ย48 โวลต์มันจะเอาขั้วบวกต่อขั้วลบขั้วบวกต่อขั้วลบบวกต่อลบวนไปเรื่อยๆนะครับทั้ง4ลูกแล้วมันจะ เอาออกไปใช้แค่2สายเราวัดแบตมันจะได้ประมาณ48โวลต์บวกลบนิดหน่อยนะครับเกิน48นิดๆขั้วแบตเขาบัดกรีไว้นะครับเห็นไหมบัดกรีไว้ ถ้าเราจะ ปลดออกแล้วต้องบัดกรีแล้วก็ดึงออกนะผมกลัวมันจะไปละลายขั้วข้างในนะทีนี้บัดกรีไว้ไม่เป็นไรครับ ตัดแม่งเลย <laughs> โอเคไหมครับเราจะแกะมาเช็คแค่ลูกเดียวก่อน ดูสภาพก่อนเพราะถ้าลูกนี้สภาพเป็นยังไงเพื่อนๆที่เหลือก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวผมยกแบตลูกนี้ออกมาก่อนตัดสายมานะ แบตมันจะดึงออกยากนิดนึงนะครับสังเกตเห็นไหม แบตมันบวมแล้วนะครับเห็นว่ามันบวมเป่งมาเบียดกันแล้วนะครับเนี่ย โอ้2 ปีกว่าเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับ เนี่ยครับถอดออกมาแล้วนะครับเราก็แกะฝาออกมาฝามัน ครอบปิดไว้เฉยนะครับทีนี้ข้างในนี้ เราจะเช็คดูด้านในนะครับ เป็นจุกยางโอ้ มีแก๊สนะครับระวังฟูฟูฟูนะ เราจะดูว่าข้างในมันมีน้ำกลั่น มีน้ำอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยสภาพขั้วมันแบบ เป็นขี้กากขี้เกลือหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ดู เนี่ยมันมีร่องของมันอยู่นะครับเราก็ หาควงงัดเข้าไปนะครับ รูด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 นะครับ มันแค่เป็นกาวหรือว่าเอาความร้อนยิงเข้าไปนะครับให้มันแปะ มันไว้ นะครับ ดูนะครับเนี่ยแกะออกมา อันนี้มันน่าจะเป็นรอยที่น้ำมันระเหยออกมานะครับ เห็นไหม คือถ้าเราไม่เปิดดูไม่เปิดสวิตช์ก็เหมือนไอ แบตรถยนต์เรานะไม่เปิดเติมน้ำน้ำก็แห้งนะมันก็จะทำให้เสื่อมสภาพเร็วนะ แต่อันนี้มันยังไม่เสื่อมสภาพนะผมรีบแกะออกมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าข้างในเป็นไงนะเดี๋ยวผม ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยครับในรูมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนมันมีตะแกรงอะไรรองอยู่เนี่ย สีฟ้าๆนะครับเป็นตะแกรงรูๆแล้วก็รอง แผ่นธาตุอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนกันทุกลูกเลย ทีนี้เดี๋ยวจะลองคว่ำดูนะครับว่ามันจะมีน้ำอยู่ไหม ไม่มีน้ำแล้วนะครับแห้งสนิท แห้งกริบทีนี้ ผมจะเติมน้ำเข้าไปนะครับโดยใช้น้ำกลั่นธรรมดาเนี่ย ครับน้ำกลั่นตามร้านแบตเตอรี่เราเนี่ยทีนี้ผมเอามาใส่ขวดเล็กๆมันจะได้ เทใส่ได้ง่ายนะ ผมก็จะฉีดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับผมเติมน้ำเข้าไปเต็มทุกรูนะ ครับทุกก้อนเลยทีนี้ใครจะทำแบบนี้แล้วเอาไปใส่แล้วก็ชาร์จกับรถปกตินะครับก็เสียบชาร์จกับรถปกตินะ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับเอาไปกระตุ้นด้วยเครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่ กระตุ้นมันเหมือนการต้มอ่ะต้มให้ไอ้คราบขาวๆพวกนี้ที่มันอยู่ข้างในอ่ะ อันนี้สมมติตรงนี้เป็นผลึกเกลือนะถ้ามันเป็นเกลือนะมีเกลือเกาะอยู่ในแผ่นธาตุข้างในอ่ะ มันทำให้มันประจุไม่ดีพอเราเติมน้ำหรือเติมน้ำยาสลายอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วผมจะเอาไป รีแพร์มันอะฟื้นฟูมันนะครับมันจะเหมือนการต้มน้ำให้เดือดเราก็เหมือนเราเอาน้ำเมื่อกี้ไม่มีน้ำใช่ไหมเราเติมน้ำเข้าไปแล้วเราก็ต้มน้ำให้ร้อนเกลือที่ติดอยู่ตรงเนี้ย พอมันน้ำมันร้อนน้ำมันต้มเกลือมันก็จะละลายถูกต้องไหมครับพอเกลือมันละลายมันจะตกตะกอนลงไปข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตะกอนอย่างเงี้ยนะ สมมุตินะอันนี้จินตนาการนะผมจินตนาการนะ พอมันตกตะกอนลงไปปุ๊บ เราก็จะเขย่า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 พอไอ้ผลึกเกลือที่มันเกาะอยู่เนี่ยมันละลายเป็นน้ำเราเขย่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 าแล้วเราก็เทเกลือออกนะครับแล้วเราก็เติมน้ำใหม่ เราอาจจะต้มไม่รู้เราจะต้มกี่รอบต้มจนกว่าไอเนี่ย มันจะละลายออกไปนะครับถ้าเราไม่เทน้ำทิ้งไอ้ผลึกเกลือเนี่ยมันก็จะตกตะกอนลงไปอยู่ข้างล่าง เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็จะกอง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 ขึ้นมานะครับถ้าเราไม่เทน้ำออกนะเราต้มให้มันตกตะกอนอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไปอุดตันอยู่ข้างล่างอยู่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเอาไปต้มเอาไปฟื้นฟูบางคนเทน้ำร้อนใส่นะครับแล้วก็คว่ำทิ้งเทใส่คว่ำทิ้งเทใส่เอาไปฟื้นฟูแล้วก็คว่ำทิ้งหลายๆรอบ เหตุผลที่ทำแบบนั้นผมว่าน่าจะเพื่อสลายผลึกไอ้ขุยๆเนี่ยออกจากข้างในนะครับแล้วอายุแบตเตอรี่มันจะยาวนานขึ้นอีกนิดนึงนิดนึงช่วยได้อีกนิดนึงนะครับมันอาจไม่เต็มร้อยหรอกเพราะว่าดูดิ แบตมันบวมเป็นคลื่นอย่างนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ ประทังชีวิตแล้วกันนะครับทำแบบนี้เพื่อประทังชีวิตไปได้อีกนิดนึงถ้ามันสุดๆแล้วก็ต้องซื้อแบตมาเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แกะมาให้ดูแล้วก็ guideline เป็นไอเดียนะครับส่วนการทดลองเนี่ยใครจะทดลองแบบไหน work ไม่ work อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ทำตามความเชื่อความศรัทธาของผมนะครับ ส่วนท่านอื่นพี่ๆท่านใดจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะครับผมพามาถึงขั้นนี้แล้วนะครับอันนี้ก็อีก2ลูกเดี๋ยวผมก็จะเอาแกะออกมามันสภาพเดียวกันแน่นอนไม่มีน้ำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มันแกะยากนิดนึงนะเอาไขควงงัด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 ค่อยๆแซะค่อยๆแทะค่อยๆแซะออกมานะเพราะว่า แบตมันบวมเบียดกันอย่างเงี้ยมันแน่นตับเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับ เนี่ยนะครับเห็นมันเดือดไหมบุ๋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 มเป็นฟองเงี้ยครับเหมือนมีควันขึ้นมาด้วยนะครับจับที่แบตนี่แบตจะร้อนนะครับตัวนี้ที่เราถอดออกมานะครับจากจักรยานไฟฟ้าผมก็จะทำเหมือนกันเติมน้ำให้เต็มใช่ไหม แล้วผมก็จะเอามาเข้าโหมดนะครับ ผมมีทั้งโหมดเนี่ย repair แล้วก็โหมดชาร์จปกติผมลองทุกอย่างเลยนะครับผมไม่รู้ว่าไหน work ไม่ work นะอันนี้อยู่ในขั้นทดลองวิจัยใครจะทดลองวิจัยไปด้วยกันก็ลองดูนะครับ คือหลักการที่ผมคิดว่านะครับไอ้เกลือเนี้ยที่ผมจะทำคือไอ้ผลึกตัวเนี้ยที่ผมสมมติให้มันเป็นเกลือนะครับถ้ามันเป็นฟิล์มอยู่ข้างในเนี่ยมันทำให้ประจุวิ่งไม่ดีประจุเข้าไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมน้ำเข้าไป ในนี้เพื่อให้เกลือมันละลาย แต่เติมน้ำเฉยๆเกลือมันละลายยากเราก็ต้องต้มด้วยโหมดชาร์จหรือโหมด repair แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะบุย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 เพราะฉะนั้นน้ำร้อนอยู่ข้างในมันก็จะต้ม ไอ้ผลึกเนี้ยอยู่ข้างในให้มันร่วงลงไป นะครับถ้าเราไม่เทน้ำออกมันพอมันเย็นมันก็จะตกตะกอนถูกต้องไหมเกลือนะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปจับเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพอเราต้มอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอมันร้อนปุ๊บผมจะเทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งแล้วเติมใหม่ เกลือส่วนหนึ่งมันก็จะถูกน้ำจับทิ้งออกไปนะครับเกลือที่อยู่ข้างในเนี้ย เติมใหม่เทเกลือมันก็จะเริ่มเจือจางเจือจางเจือจางไปเรื่อยๆจากนั้นเขาก็จะเติม น้ำกลั่นลงไปแล้วก็เติมน้ำกรดลงไปเพื่อให้ได้ค่าของมันนะ 1.22 1.24 อะไรประมาณนั้นนะค่าเขาเรียกอะไรค่าความถ่วงจำเพาะเหรออันนี้เราไปศึกษาดูนะครับแต่ผมไม่เอาลึกขนาดนั้น อันเนี้ยคือมีคนทำเยอะแล้ว ทำยังไงมันก็ไม่กลับมาดีเหมือนเดิมนะครับแต่ผมแค่อยากทดลองเฉยๆนะครับ ผมสงสัยมานานแล้วว่าเอ้ยน้ำที่มันแห้งเนี่ย ปกติมันต้องมีน้ำไหมเราต้องเติมน้ำกลั่นไหมนะครับเนี่ยที่เราถอดออกมามันไม่เหลือน้ำสักหยดเลยเนี่ยจริงๆมันควรมีน้ำอยู่ข้างในแบบแบตรถยนต์ดิใช่ปะ ที่มันเสียเร็วๆเพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วเรามันปิดฝามามันไม่ให้เราเติมน้ำเพราะฉะนั้นแล้วพอ ถ้าลูกเนี้ยยังดีๆอยู่ ผมก็แค่จะเติมน้ำแล้วก็เอาไปชาร์จเหมือนแบตรถยนต์นะเราก็เติมน้ำกลั่นเรื่อยๆ แล้วก็เอาไปชาร์จเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันแห้งไปเลยอย่างเงี้ย มันก็เสื่อมก็เสียเร็วนะครับ แต่ทีนี้ใครจะฟื้นฟู ไม่อยากแค่เติมน้ำกลั่น จะฟื้นฟูแล้วก็เติมน้ำกลั่น เติมไอ้น้ำยาฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ต้มแล้วก็เทแค่นี้เองนะครับ อันนี้คือหลักการที่ผมคิดนะ ส่วนปฏิบัติแล้วได้ยังไง ผลออกมาดีไม่ดียังไงผมไม่รู้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งปฏิบัติ ครั้งนี้เหมือนกันนะครับ รถจักรยานไฟฟ้าผมก็เพิ่งซื้อมาได้2ปีกว่านะครับ แบตมันก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เราก็ไปวิจัยไปพร้อมๆกันนะครับ ผมแค่ คิดไอเดียประมาณนี้ ส่วนเพื่อนๆจะวิจัยยังไงก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าไอ้แบตเนี้ย2ปีกว่า ผมกดสั่ง Lazada Shopee ก็ 2,000 บวกลบ 1,000 กว่าบาท 2,000 ต้นๆ ก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ ผมจะเสียเงิน 2,000 อยู่แล้วอ่ะ ผมก็เฮ้ยขอเก็บตังค์อีกสัก 2-3 เดือนได้ไหม <laughs> คือยืดอายุการใช้งานมันอีกสัก 2-3 เดือนก็ยังดีนะครับ ประวิงเวลาเก็บตังค์ระหว่างที่เราจะเก็บตังค์ซื้อแบต ถ้าแบตมันเริ่มเสื่อมแล้วเฮ้ยแกะมาฟื้นฟูก่อนเว้ย เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง 2-3 พันเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ได้อีกสัก 2-3 เดือนมันก็โอเค ถูกต้องไหมครับ ระหว่างนี้ไหนๆเราก็จะเสียตังค์อยู่แล้ว เราแกะมาทดลองประมาณนี้ มันก็ไม่เสียหายถูกต้องไหมครับ เราได้ความรู้ได้ประสบการณ์เข้าตัวเองด้วยว่าแต่ละคนทดลองแล้ว มันเป็นยังไง ส่วนตัวผมเองผมทดลองแล้วเฮ้ยดีไม่ดียังไง รอบหน้าผมจะ เฮ้ยกูไม่ทำแล้วเสียเวลาซื้อใหม่เลยมันก็เป็นเรื่องของผม แต่รอบนี้ผมยังไม่มีความรู้ตรงนั้นนะครับ ผมก็ขอทดลองก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากทดลองก็ ลองดูนะครับ